เห็ดขึ้นสนามหญ้าค่ะไปเลยค่ะเป้า มันคือเห็ดผึ้งหวาน นี่คือเห็ดผึ้งหวานบ่แม่นเห็ดขาลายคือเก่าค่ะ เสียงนกค่ะ blackbird ภาษาอังกฤษเด้อค่ะ ภาษาไทย โอ้บ่แม่นภาษานอร์ดก็ svartbird ค่ะ เจอเห็ดขอนค่ะ มาสำรวจว่ามันคือเห็ดอะไรนะคะ เดินจอบจอบจอบ เห็ดขอน เห็ดขอน เราจะมาดูมันคือเห็ดอะไร นี่เลยค่ะ เห็ดอะไรกินบ่ได้เด้อค่ะ นึกว่าแต่เห็ดนางรมค่ะ เป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่มตุ่มเบิ่งสัดๆไม่ใช่ ไม่ใช่เห็ดนางรม แข็งกระเดอค่ะ นั่นคือผ่าน ผ่านหน้าหนาวมาแล้ว เอาบาดนี้เพชรก็สิได้ ขามขอน <laughs> ตอนนี้เพชรก็อ้อมเขามาตามเขตโรงแรมค่ะ อยู่ข้างโรงแรมแล้วก็เป็นทางย่างค่ะ เป็นทาง มาลุ้นกันว่าข่อยสิตกขอนบ่ค่ะ โอ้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  ผ่าน นี่คือฮอยสัตว์ค่ะ มาหาอาหารเนาะ มากินหญ้าโปร่ง สัตว์จะเยอะมากเลยนะเนี่ย เป็นกวางค่ะ กวางตัวเล็กตัวใหญ่ กลางเว้นนี่เขา เวลาเขากินเขาก็ บ่มีใครอยากเจอดอกค่ะ เป็นทางยางเล็กๆค่ะ สายตาเราก็เจอสิ่งหนึ่ง เราก็จะไปสำรวจ มันคือเห็ดอะไรครับพี่น้อง นี่คือทามทามทามเห็ดเพิงขาลายค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย เห็นบ่ค่ะ ที่เอิญเห็ดผึ้งขาลายก็เพราะว่ามันขาลายค่ะ นี่คือเห็ดผึ้งขาลาย แก่แล้วค่ะ กินบ่ได้แล้วก็จะทิ้งไป บ่มีอีกติคะ แสดงว่าแถวนี้น่าจะมีอีกค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เห็ดน้ำหมากค่ะ เห็ดน้ำหมาก นี่คือเห็ดน้ำหมาก เพชรบุกเห็ดขึ้นสนามหญ้าค่ะเตะเลยค่ะเป้า มันคือเห็ดผึ้งหวาน นี่คือเห็ดผึ้งหวานบ่แม่นเห็ดขาลายคือเก่าค่ะ หรือว่าเห็ดผึ้งหวานเบิ่งยากค่ะ เพราะว่ามันแก่แล้วมันจะคล้ายๆกันเนาะ บ่มีดอกเล็กแล้วค่ะ เราก็มาเขตโรงแรม มาบ่ทันเถิดสงสัยตอนจูมเลี้ยวบ่เห็น ปาด เจอดอกบางใหญ่อีกแล้วค่ะ คันแม่นบ่บานนี่เพชรคือสิบ่เห็นเนาะค่ะ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งเห็ดผึ้งหวานใหญ่ปานใดค่ะ เพียค่ะเพียค่ะกำลังบานกำลังบาน งงค่ะบ่ค่อยเห็นหลายเนาะค่ะบ่ค่อยเห็นเป็นฝูงจังซี่นะเห็นเป็นทีละดอกสองดอกจังซี่ค่ะ เพชรก็เลยคิดว่าปีนี้เห็ดน่าจะหลายน่าดูค่ะ เพราะว่ามันจะมาเร็วโพดค่ะ ฝนยังไม่ตก เพชรก็ย่างทางย่างในป่าสำรวจในป่าล่ะค่ะ ก็เจอผู้คนมั่งเนาะค่ะเนาะ ก็ชื่นใจค่ะป่าวังหันอีกทางหนึ่งโอ้ยเป็นตาย้านคัก บ่มีไผเลยค่ะมีแต่ป่าแต่ตรงนี้ก็คือบ้านพักตากอากาศเต็มแล้วก็โรงแรมค่ะ กระท่อมเพชรก็อยู่ทางพุ่น กระท่อมเพชรอยู่บ่ไกลค่ะ วิ่งห้านาทีก็ถึง นี่คือป่าอีกด่านหนึ่งเนาะค่ะ เพชรก็พายางสำรวจเห็ดค่ะเห็ดเห็ดเห็ด เบิ่งความสวยของเฟิร์นค่ะ จะมีเฟิร์นขึ้นเป็นระยะระยะ เห็น เห็นก็งามอีกแบบ นี่คือป่าค่ะ จะเป็นทางเล็กๆค่ะ ทางเล็กๆให้เดินเนาะค่ะ เดินทะลุนันทะลุนี เพชรก็เดินมาทะลุอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ ตรงนั้นเป็นโบสถ์เฮ็ดจังไดเพชรสิลงข้างล่างได้เนาะบาดนี่ ทางนี้ไม่เคยมานะคะ ทางนี้บ่เคยมาค่ะ เป็นครั้งแรกที่มา โอ้ เจ็บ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  ต้นไม้แท่งค่ะ นี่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 ดอกนี้มันจะหอมนะคะเนาะ กำลังออกดอก กำลังออกดอกค่ะ บรรยากาศเสียงรถบ้านคน บ้านคน ออกซิเจนเต็มปอดค่ะ พี่น้องคะว้ายข่อยสิบ่ตกเหวบ่ค่ะย่างซ่าๆเด้อค่ะเยื้องเยื้องตีเยื้องเยื้องเยื้องย่านตกเหวนี่คือเหวค่ะ เหวข้างล่างเป็นถนนเนาะค่ะเนาะเป็นถนนแล้วก็บ้านคน เราจะเฮาสิย่างไปทางพุ่นค่ะ เพชรจะพาย่างไปทางพุ่น จะพาเดินไปทางโน้นนะคะ เพื่อที่ไปสมสำรวจหน้าทะเลค่ะ ว่าออกหรือยังคะน้าทะเลเนาะค่ะ เอาไปพัดใส่ปลากระป๋องว้ายแสบตาสวยย่างหน่อยบ่คะ เห็นบ่เห็นบ่เพชรกะสิเลาะไปเรื่อยๆค่ะ สักวันมันต้องมีทางลงแหละค่ะ ใบไม้ปลิวไสวค่ะ อยู่ในความสูง สุดยอดค่ะ วิวนี้หาไสบ่ได้ค่ะ ก็จะมีบลูเบอรี่ให้เก็บกินตามข้างทาง บลูเบอรี่ยังอ่อนอยู่ค่ะ ป่าบลูเบอรี่ข้างทาง นี่คือเห็ดค่ะ ทำไมเราเจอแต่ดอกแก่ๆ เจอทางออกเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเบิ่งทางออกด้วยค่ะมืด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 นิดนึง ทางออกของเราคือถามถามถามนี่คือทางออกค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งทางยางนำกันเนาะค่ะเนาะ เดินระวังนะคะ เพชรก็มาเจอบ่องโบสถ์ค่ะ เดี๋ยวจะพาเลาะยางเบิงโบสถ์นะคะ นี่คือโบสถ์